ปอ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 
เมืองเหนือแล้วพี่
เมืองใต้ Buffet Killer Buffet Killer Buffet Killer โอเคครับเดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้วแต่ว่าเรายังไม่ได้กินอาหารเหนือกันเลยตั้งแต่มาเดี๋ยวจะไปลองหาเอาดาบหน้าดูนะครับขอบคุณนภัสโฮเทลครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่พักผ่อนให้เราดีขนาดนี้นะฮะยังไงก็ไปกินอาหารเหนือกันก่อนกลับไป ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับตอนนี้เราก็เลยมาแวะร้านนี้ครับร้าน Self Coffee ครับเป็นร้านของคุณฟอยโลนิดัสของเรานี่เองนะฮะดูสักนิดหนึ่งว่ามันจะเฟี้ยวแค่ไหน ไอ้เหี้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น ถ่ายรายการ
มาเชียงใหม่เหรอ
ใช่
มากี่วัน
เนี่ยไหนกำลังกลับแล้วเนี่ย
กลับวันนี้เหรอ
เออ ก็มีทาง เฮ้อะไรเยี่ยงนี้ ถึงแล้วครับร้านเซลฟ์ไปดีกว่าเติมก่อนเราให้ว่ากัน โคตรได้
ดื่มเป็นกาแฟดำหรือกาแฟนม
กาแฟดำ
base แบบ fruity หน่อยไหมหรือว่าเอาเป็น nutty
เอาอะไรก็ได้มา
ลองดูฮะ
เออเราจะยืนพื้นแบบนั้น
เอาแบบ standard ของร้านเลยนะ
อ่า
อเมริกาโน่ร้อนหรือเย็น
เอา
เย็นไหมเพราะว่าอากาศ
เออ
น้ำกินร้อนเนี่ยแม่งร้อนอเมริกาโน่เย็น
ได้ค่ะ ไม่หวานนะคะ
ครับ สำหรับร้านเซลฟ์นะครับร้านนี้เนี่ยก็เป็นร้านของน้องฟอยของเรานี่เองนะ signature ของร้านที่มีความแตกต่างคือกาแฟเขาหอมเข้มมันมีรสชาติปลายลิ้นแปลกๆแบบ อธิบายไม่ถูกแต่อยากให้ทุกคนมาลองชิมถ้าสำหรับใครที่ชอบอเมริกาโน่นะมาลองได้เลยบรรยากาศของร้านก็เท่าที่เห็นน่าปาร์ตี้มากลองมาแวะเวียนกันได้มีดีเจศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูนะครับร้านอยู่ข้างๆโรงแรมเพชรงามถนนเส้นนั้นผมว่าทุกคนคงรู้จัก search ได้ง่ายๆ Google หรืออะไรก็ได้เจอเลยกับร้านเซลฟ์ฟลอยน่าจะอยู่ทุกวันลองมองหาดูครับเหมือนที่ผมบังเอิญเจอแบบนั้นเหมือนกัน
แล้วมันจะเป็น station station แบบ station ย่าง station แบบทำยำ station แบบเป็นแบบส้มตำ station ครัวแบบครัวไทย ที่ต้องเขียนบิลแล้วก็แยกสั่งที่ยังต่างสามไม้ห้าไม้สั่งไม้สองไม้ไม่ได้
เอออยากลองกินธรรมดา
ธรรมดาแบบ nutty ฮะ
เออธรรมดาแบบธรรมดาแบบ
เราจะได้ compare ใช่ป่ะ
เอออยากรู้อยากรู้ใช่ใช่ใช่
nutty เย็นแก้วหนึ่งหรือสองแก้วครับ สองแก้ว
เราจะอยู่กันยาวๆแบบดีดกันจนถึงกรุงเทพถ้าสมมุติในขณะที่เราขับรถกลับไปแล้วเกิดง่วงนอนเราก็จะด่าทางนี้ทันทีว่าเฮ้ยกาแฟมึงกินแล้วง่วงว่ะ <laughs> มันแดกหลับเลยอ่ะ
เราชิมอันนี้ไม่เคยชิมเลย น่าเกลียดนะชิมของลูกค้า ตะกี้มันพุ่งกว่าอันนี้ก็โอเคแต่ก็ยังมีติดๆหน่อยนะ
ถ้ากินอันนู้นแล้วมึงกินอันนี้ ไอ้เหี้ย
drop ไปเลยมัน drop มัน
เออแบบไม่แบบ
drop See you bro
See you เจอกัน
Thank you เดี๋ยวไปแปะแปะด้านหน้าหน่อย
ได้ได้
เป็นเกียรติหน่อยได้ภาพ มาครับ พี พี Dream นะครับ มาเยือนถึงเซลฟ์ สำหรับใครนะครับ ถ้าเกิดว่าจะมาเชียงใหม่นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ Self Coffee เชียงใหม่นะครับ ถ้าอยากกินที่มากกว่ากาแฟมาที่นี่ครับ มีหญิงให้ดูครับ เสาร์อาทิตย์มีแค่ สอง วัน แต่กันและกันมีแค่ สองเราครับ
เอ้ยชอบว่ะ
ปอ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  เย้ มาเดี๋ยวทิ้งให้ครับ Thank you มากพี่เปาขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเจอกัน
See you
see you มาหาใหม่
Bye ครับ
สุดยอดตัว signature ของเขาที่เรากินแก้วแรกนั่นนะดีมาก แต่ว่าพอมาเป็นตัวที่ธรรมดาของเขาอ่ะก็ drop ไปเลยเพราะเรากินตัวเฟี้ยวไปแล้ว ถ้าสำหรับใครที่แบบเคยกินพวกกาแฟ drip หรือกาแฟอะไรที่มันมีแบบมีการ blend อาจจะมีความไม่ชินเกิดขึ้น แต่ว่าส่วนตัวตอนนี้โคตรดีดเลย กูมีความรู้สึกว่าสามารถแบบไปหาพี่เดย์ได้จะไปต่อยมวยก็ได้คึกอะแต่จะได้ต้องกลับทำอะไรเยอะเนี่ยไม่ได้เลยถ้าเบื่อจริง
เรายังไม่กินข้าวกันเลยเนี่ยพี่
เอ้ยเออลืมว่ะ <laughs> เออเอาไปกินข้าวก่อนแต่เมื่อกี้คือที่ที่ฟอยแนะนำมาคือมันอยู่หลังมอเลยนะมันคือกลับไปนู่นอีกอย่างไกลๆเลยนะน่าจะไม่มีเวลาในการไปไม่งั้นเราจะกลายเป็นกลับมื้อดึกแล้วพอเรากลับมื้อดึกมันจะถึงแบบเกือบเช้าเลยกรุงเทพซึ่งไม่โอเคเพราะว่านั่นหมายความว่าเราต้องเจอด่านอีก นี่ครับตอนนี้เรามาถึงที่หมายของเราแล้วที่เราจะตัดสินใจกินกันตรงนี้ครับจากร้านของฟลอยมาใช่ไหมเราเจอร้านอาหารเหนือแล้วขับไปถึงปั๊บแม่งปิดแล้วก็อ้าวมาตรงนี้ก็เห็นว่ามีน้ำเงี้ยวข้าวซอยแคบหมูอย่างน้อยก็ยังเป็นอาหารเหนือก็ยังโอเคจอดเสร็จปุ๊บเดินลงไปหมดเลยตัดสินใจกินร้านนี้ครับข้าวแกงปักใต้ หมูหวาน ซี่โครงไตปลาพะโล้ไม่เอาพะแนงหมูอย่างเดียวนี่หว่าได้ตามที่ต้องการแล้วนะฮะกับต่างๆนานาอาหารเมืองล้วนๆเลย
เมืองเหนือแล้วพี่
เมืองใต้
Buffet Killer Kill Kill Buffet Killer Buffet Killer
มาครับเริ่มเลยดีกว่าจานแรกสตอไอ้นี่แค่แบบคิดก็เผ็ดแล้วอะเฮ้ย อืมไม่เผ็ดมาก แต่ปลา เครื่องแกงเลย เริ่มรู้แล้วเริ่มเผ็ด คั่วกลิ้งหมู อือหือ อือหือสองอันนี้รู้เรื่อง ตามสไตล์อาหารใต้นะต้องมีแบบหมูหวานหรือ อะไรนะผักแก้ม เผ็ดอะเหงื่อออกหัวแล้วไอ้เหี้ย อากาศมันร้อนมั้งสงสัยไม่เกี่ยวกับอาหารหรอก ราคารสชาติร้านนี้ดีเลยนะ ผมรู้สึกว่าเครื่องแกงแกงใต้ของเขาเขาใต้แท้ๆรสชาติดีเลย เผ็ดจริง ราคาไม่แพงด้วย ราคาถูก ร้านนี้อยู่ริมถนนเลยนะ จากเชียงใหม่ออกมามุ่งตรงกับกรุงเทพครับ ผ่านปตทสารพีมาก่อน เลยมาเรื่อยชิดซ้ายไว้จะมีป้ายเขียนตลอดทางเลย ชี้มาว่าข้าวแกงป่าใต้ลงมาเรื่อยเติมมาเรื่อยปุ๊บจะเจอสะพานข้ามแยก ขึ้นสะพานข้ามแยกมาเลย แล้วก็ซ้ายมือ อร่อย ราคาถูก
นี่ดู พี่เปาให้ทีมงานกินแล้ว กินเองไม่ไหวเผ็ด
ดูหน้ามันดูเหงื่อดูเม็ดนี่โอ้ย เฮียกำลังมา
ฝนตกฝนตกครับหลังคารั่ว